สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchok ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ภูมิธรรมไม่หวั่นกัมพูชา ขอเลื่อนประชุม RBC เผยบ่ายนี้ประชุมสมช.ดูภาพรวมท่านผู้ฟังครับ ภูมิธรรมชี้ปมคนกัมพูชาปลูกบ้านในแผ่นดินไทย รอเจ้าหน้าที่คุยกันมองเรื่องเขตแดนถกไม่จบในครั้งเดียวลั่นไม่เป็นไร เขมรขอเลื่อน RBC บอกจะบันทึกพฤติกรรมไปเรื่อยๆเผยบ่ายนี้ประชุมสมช.ดูภาพรวม เมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 18 สิงหาคมที่ทำเนียบรัฐบาล นายภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี มหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีมีประชาชนกัมพูชามาสร้างบ้านอยู่ในเขตประเทศไทย และอ้างว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาว่าขณะนี้ตามข้อตกลงคือให้มีการหยุดยิง ใครอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น ฉะนั้นตอนนี้เรายังคงยืนอยู่ณจุดนี้ ซึ่งจะต้องมีการพูดคุยกันในครั้งต่อไปอีก ประมาณเดือนกันยายนนี้ยืนยัน ที่เราจะได้วางลวดหนามไว้ทางกัมพูชา เข้ามาไม่ได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้กัมพูชาพยายามใช้มวลชนเข้ามากดดันทหารไทย นายภูมิธรรมกล่าวว่าที่มีมวลชนมาเป็นเรื่องของประเทศเขาที่จะต้องดำเนินการ รวมถึงที่เขามาสร้างหมู่บ้านด้วย รอให้เจ้าหน้าที่มาคุยกัน ซึ่งการคุยเรื่องของเขตแดน ไม่สามารถคุยจบได้ในครั้งเดียว ฉะนั้นยังอยู่ในประเด็นที่จะต้องพูดคุยกันต่อ เรายืนยันอย่างที่เป็นของเรา อันไหนที่เขาบุกรุกมาเราก็ต้องยืนยันและต้องคุยกัน เมื่อถามถึงกรณีกองทัพภาคที่ 2เลื่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนภูมิภาค RBC ออกไปเพราะอะไรเหตุใดกัมพูชาขอเลื่อน นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่เป็นไรก็เป็นการยืนยันซึ่งเราก็บันทึกไปเรื่อยๆว่าเขาให้ความร่วมมือหรือไม่ให้ความร่วมมือ ซึ่งการประชุมมันยังมีอีกหลายระดับทั้งคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC และคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC ที่จะต้องคุยกันต่อ เมื่อถามว่าสรุปจะยุบศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่า ครั้งก่อนสื่อถามตนว่าจะเอาอย่างไร โดยตนบอกไปว่า สถานการณ์ต้องไปสรุปกัน ถ้าคิดว่าเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องมีสบทก.หากเข้าสู่สภาวะปกติ และตนบอกไปแล้วว่าจะต้องรอการประชุมของสบทก.ก่อน และขณะนั้นยังไม่มีการประชุม ซึ่งไปตีความกันว่าหยุดหรือไม่หยุด ความจริงยังไม่มีอะไรเลย เพราะต้องรอการประเมิน ถ้าเหมาะสมแล้วก็หยุด แต่ถ้าคิดว่ายังจำเป็นก็ต้องอยู่ฉะนั้น ตอนนี้ยังไม่มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.คงต้องรอการประชุมสมช.ก่อน เมื่อถามและย้ำว่าการประชุมสมช.บ่ายวันนี้จะเป็นการสรุปภาพรวมทั้งหมดใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าโดยรวมเป็นอย่างนั้น จะมีการประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์ร่วมกัน เพื่อให้ได้ภาพที่ชัดเจนว่าเราจะกำหนดอะไรต่อไป รวมทั้งท่าทีเราในการประชุม GBC และ JBC ในอนาคตด้วย ซึ่งอยู่ที่ประเด็นหากสมช.เสนอประเด็นอะไรมาก็คุยกันตามประเด็นนั้น ถ้ามีใครหยิบยกอะไรขึ้นมาก็คุยกัน จะมีข้อสรุปอะไรอย่างไรขึ้นอยู่กับที่ประชุม และเมื่อถามว่าจะมีการประเมินสถานการณ์การเมืองภายในประเทศที่ประชุมสมช.ด้วยหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าหลักๆส่วนใหญ่เป็นเรื่องกัมพูชา แต่เรื่องอื่นๆถ้าจะมีการหยิบมาหารือก็คุยกันและแจ้งให้กันทราบ ทีนี้เรามาฟังในเรื่องของกัมพูชาแจ้งขอเลื่อนประชุม RBC กับกองทัพภาคที่2เป็นวันที่ 27 สิงหาคมที่ช่องชะงำ กัมพูชาแจ้งไทยขอเลื่อนประชุม RBC กับกองทัพภาคที่2จากวันที่ 21 สิงหาคมเป็นวันที่ 27 สิงหาคม พิกัดนัดพบจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำ ขณะที่ไทยไม่ขัดข้องเลื่อนก็เลื่อน วันที่ 18 สิงหาคม 2568 สบทก.แจ้งความคืบหน้า การประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ไทยกัมพูชา ในส่วนของกองทัพภาคที่2โดยระบุว่ากองเลขาฝ่ายกัมพูชาประสานขอเลื่อนการประชุม RBC สมัยวิสามัญ จากเดิมวันที่ 21 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ 27 สิงหาคม 2568 เพื่อมีเวลาเตรียมการประชุมเพิ่มขึ้น ทั้งนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ได้นำแจ้งกับพลเอกพนาแค้วปอดทุกผบ.ทบ.แล้วโดยไม่ขัดข้องในการเลื่อนประชุม RBC ตามที่ฝ่ายกัมพูชาเสนอ ดังนั้นกองทัพภาคที่2จึงขอเลื่อนการประชุมประสานการปฏิบัติและการประชุม RBC สมัยวิสามัญดังนี้ 1. วันที่ 25-26 สิงหาคม 2568 ประชุมกองเลขา 2. วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ประชุม RBC สมัยวิสามัญ 3. สถานการณ์ที่ประชุมเป็นสถานที่ประชุมบริเวณกึ่งกลางจุดผ่านแดนถาวร ช่องสงำ ทีนี้เปิดเบื้องลึกเขมรเบี้ยวนัดเจรจา GBC ฝั่งไทย รู้เหตุผลทำอึ้งหนักมาก ภูมิธรรมเผยเวลาไม่ลงตัวคาดว่าจะคุย GBC กับกัมพูชาคงต้องต้นเดือนเมษา ขณะที่เพจดังเปิดเบื้องลึกสาเหตุการเบี้ยวนัด ฝั่งไทยรู้เหตุผลทำอึ้งหนักมาก เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเลยทีเดียว หลังจากที่กัมพูชาเบี้ยวนัดการพูดคุยกับไทย ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาว่า แท้จริงแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังมันมีอะไรกันแน่ทำไมถึงขอเลื่อน โดยนายภูมิธรรมเวชชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบนักข่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไร ทางกัมพูชาได้แจ้งตนมาว่าจะขอเลื่อนการประชุมก่อนที่ตนจะเดินทางไปยังมณฑล ชินเจียงประเทศจีนทางกัมพูชาได้มีการขอเลื่อนมาเป็นวันที่ 23-25 มีนาคม แต่ตนติดประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจจึงขอเลื่อนออกไป ซึ่งคาดว่าน่าจะได้มีการประชุมในต้นเมษายนนี้ คำว่าต้นเมษาล่าสุด ได้มีการวิเคราะห์ถึงกรณีดังกล่าวในอีกมุมมองหนึ่งว่า โดยระบุว่าการประชุมในครั้งนี้ฝั่งไทยอาจจะมีการพูดถึงกรณีกัมพูชา นำสตรีแม่บ้านทหารมาร้องเพลงชาติบนปราสาทตาเมืองธม หรืออาจจะเป็นกรณีที่ทหารกัมพูชาประกาศตัดรั้วลวดหนามรวมถึงประเด็นอื่นที่มีความละเอียดอ่อนแต่ปรากฏว่ากัมพูชาเบี้ยวผิดนัด ไม่อยากจะมา ซึ่งการประชุมดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งสองฝ่ายฝั่งไทยก็มีนายภูมิธรรมส่วนทางฝั่งกัมพูชาก็มีพลเอกเตียรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา ก็ถือว่าเทียบเท่ากัน โดยกัมพูชาจะต้องมาเยือนเราก่อนสลับกันไปสลับกันมาทีนี้เลยเกิดข้อสงสัยว่าทำไมถึงไม่มา เจ้าหน้าที่ช่องได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าถ้าหากยกตัวอย่างเรื่องการทำธุรกิจเทียบเคียงกับกรณีดังกล่าว เช่นถ้าอีก2 วันข้างหน้าจะถึงวันที่ต้องเซ็นสัญญาธุรกิจ100 ล้านและจะทำให้บริษัทเราได้กำไรผลประโยชน์คุณจะไปไหมเชื่อว่าคุณจะต้องไปแน่นอนแต่กรณีนี้เชื่อว่าทางกัมพูชาอาจจะชั่งน้ำหนักแล้วเห็นว่าการเดินทางมาเจรจาฝั่งไทยตกลงอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วไทยคงยึดคำมั่นเดิมไม่มีอะไรให้กัมพูชาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แถมจะต้องมาเจอกับข้อเรียกร้องจากฝั่งไทยอีกก็เลยเบี้ยว แต่การเบี้ยวมันก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมเบี้ยวทำไมไม่มาอยู่ดีๆนัดแล้วก็ต้องมา ตามธรรมเนียมตามระเบียบแล้วต้องมาถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรกลับบ้านเลยก็ต้องมาเพราะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ที่เขาไม่มาเพราะพ่อของเขาคือพลเอกเตียบันก็เคยอยู่ในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันเป็นการสืบทอดอำนาจจากพ่อสู่ลูกคือบังเอิญว่า เมื่อวันที่ 21 มีนาที่ผ่านมามีพิธีสถาปนายศอันสูงยิ่งให้แก่พลเอกเตียบันพิธีการในวันนั้นคือสมเด็จฮุนเซน ซึ่งอยู่ในตำแหน่งรักษาการประมุขแห่งรัฐซึ่งทำหน้าที่นี้เป็นชั่วคราว จึงได้มาอวยยศให้แก่สมาชิกพรรคประชาชนกัมพูชาปรับจากนายพล4 ดาวเป็น5 ดาว ทั้งนี้สมเด็จฮุนเซนได้กล่าวว่า เตียบันมีส่วนช่วยในการสนับสนุนการรับใช้ชาติและมีส่วนร่วมในการสถาปนาพระมหากษัตริย์ขึ้นมาใหม่ ภายใต้ระบอบการปกครองของกัมพูชา ทำให้พิธีดังกล่าวถือว่าเป็นการเลื่อนยศที่สำคัญของพลเอกเตียบันซึ่งเป็นพ่อของรัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบันของกัมพูชา หรือจะกล่าวได้ว่าเป็นวันสำคัญของครอบครัวนั่นเองแต่ก็มีการตั้งคำถามต่อมาว่าถ้ามาไม่ได้แล้วทำไมถึงไม่ส่งท่านอื่นมาแทนก็ยังไม่มีคำตอบในเรื่องนี้รู้แค่ว่าในวันนั้นเป็นวันสถาปนายศพลเอก5ดาวก็เลยไม่ได้มา สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ